ใส่ชุด
กี้แต่งตัวไปไหนครับ กี้ไปไหนลูกไปเที่ยวอะ ไปเดินเล่นไหมไปเดินเล่นไปไม่ได้ออกข้างนอกหลายวันแล้วไปปิกนิกกันนะ ฮายวันนี้เราจะพาน้องแมวมาปิกนิกกันนะคะ
นี่น้องไมกี้ ชอบไหมลูก เหมือนน้องจะไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่ เป็นไรลูก เป็นอะไร
เป็นแมวอ้วน
ไม่ชอบหรอ เอ็นดู ไปเดินเล่นกัน ไปเดินเล่นกัน
โอ้แม่งัวพาลูกเดินเล่นนะครับ ฝนจะตกแล้วครับผม ฝนจะตกแล้วครับผม
จะพาไปไหน
ดูครับ แมวหรือเสือครับ เอา
ไปไหนนี่ เอ็นดูน้องร้อนค่ะ กลับบ้านดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงแค่นี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย